ปลาร้าบองทรงเครื่องนะคะ ปลาร้าบองทำแบบสุกอันนี้ปลาร้าสับแล้วเรียบร้อย ก็จะมี <coughs> หอมกระเทียม หัวข่า คั่วให้มันหอมให้มันสุกนะคะ หอมพอหอมหอมแล้วเราก็จะมีตะไคร้ ตะไคร้ก็คั่วสุกแล้วนะคะ ใบมะกรูดคั่วสุกแล้ว แล้วก็จะมีใบมะกรูดไว้ใส่ ตอน โรยหน้า พริกคั่ว <coughs> แล้วเราจะเริ่มทำตำตะไคร้ก่อนเนาะ ตำตะไคร้ก่อน ตำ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  อาจจะตำเอาเนาะ จะมีเครื่องบดก็บดก็ได้นะ บดเอา เธอประโหนจรำเธอแบบ จะเอิญ เธอแบบจะเอิญเนาะ ตำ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 ให้มันแหลก ตำตะไคร้ก่อน ตะไคร้มันจะแหลกยากหน่อย ตำตำตำ บละกรีมุนเธอประโหนจรำอย่างเงี้ยนะ ตำพอแหลกเนาะ บะบะบะตำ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  เมื่อยเหมือนกัน <laughs> ตำตำตำ ตำพริกก่อน ทำกินเองเนาะ อะไรจ๊ะ กล้ามจะได้ใหญ่ <laughs> ตำตำตำจ้ะตำไป ใส่กระตุกหัก ไปใส่ หอมกระเทียมหัวข่าคั่ว ใส่ลงไป ไม่มีผู้ช่วย <laughs> ผู้ช่วยไม่ยอมออกมา เมื่อยเหมือนกัน <laughs> ตำเข้าไป เกือบแล้ว ไปเราก็ใส่ หัวใจสำคัญ ปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า น้ำลาย น้ำลายแตก น้ำลายแตกจวกจวก เสร็จแล้ว เนี่ย ประมาณเนี้ย ปึ๊บ เนี่ย เดี๋ยวเรามาทำให้สุก ล้างกระทะแป๊บ หัวเข่า ต้องใช้ทัพพีอะ น้ำลายแตก จุกจุกจวก ใส่ผงนัวจักหน่อย แค่นี้พอ บอกกินเยอะ ดิบจักนิดนึง เผื่อใครเขาอยากกินดิบ นี่ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นิดเดียว แล้วก็ตัด ปลาร้าลงไป ใส่ปลาร้าลงไปผัด ซิมเบิงซิมเบิง ได้ เฮ้ย เรียบร้อย สุกแล้ว พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วจ้า